วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่แบบลูกปืนนะคะ ลูกปืนทั้งหมดยี่สิบสี่ตลับนะคะ ตัวนี้ ดูจานนะคะ จานนี้ สิบสองนิ้วนะคะ จานสิบสองนิ้วนะคะ ดูขากบนะคะ ตัวกบ กบกบดินนะคะ แล้วก็มีกงจักรนะคะกงจักรนะคะ หมุนมานะคะ ให้ดูรอบนะคะ รอบๆนะคะ ทีนี้ดูคานความกว้างของคานก็คือกว้างเมตรสามสิบนะคะ เมตรสามสิบนะคะ สลักแถมสลักให้ลูกค้าอยู่สามตัวนะคะ สามตัว แล้วก็แถมจาน แบบหยอดข้าวโพดให้ด้วยนะคะ จานแบบโรยให้ด้วยนะคะ แถมจานไปสองชุดนะคะ จานที่อยู่ในถังเป็นจานแบบดำเป็นกอกอที่เราแถมจะมีจานหยอดข้าวโพดแล้วก็จานแบบโรยนะคะ ไปให้นะคะ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการลูกค้าสั่งมานะคะ ขอแถมนะเขาก็แถมไปให้นะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ตัวนี้เรามาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ นี่ตัวนี้รถไปรษณีย์นะคะ ส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงที่อำเภอพังโคนนะคะ อ่าไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้นะคะ มีของมีมีของสต็อกไว้เยอะค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูรอบๆนะคะ ดูรอบๆคงทนแน่นหนาค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ชมรอบๆตัวนะคะ